สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทุกคนค่ะบะมีมีคลิปสั้นๆ แต่ว่าน่ารักน่ารักมาฝากพี่น้อง FC ทุกคนนะคะสำหรับใครที่พลาดฉากนี้ หรือใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มปิด ควรจะดู ควรจะหัวใจฟูสีชมพูไปด้วยกัน พงศกรมีความห่วงน้องสาวยูกิเพ็ญผกายังไง น่ารักแบบไหนไปชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้แม่ เอา
ไม่เหตุ
ตอนนี้แม่ เอา
ไม่เหตุ
ตอนนี้แม่ เอา
ไม่เหตุ
ตอนนี้แม่ใจหักอา
หักคือกันนะเด้
เนตรวิไลขอกำด้วย
เฮ้ยขอโทษกับพ่อ ไอ้ดอก
เนตรวิไลขอกำด้วย
เฮ้ยขอโทษกับพ่อ ได้สอน
กำหัวใจเพคะ
โอ้ เอากำกะกำตัวสัน
ค่ะ